ทำกับข้าวให้เพื่อนสาวค่ะ แล้วเราก็จะไปทำแกะกระปูดองนะคะ ก็ตำแจ่วนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ มื้อนี้เพื่อนสาวสิมาถ่าย MV พี่น้องค่ะ กำลังสิเฮ็ดแนวกินรอ เพิ่นว่าเฮ็ดแนวกินถ่าแหน่เด้อ แม่ต้อม พี่หญิง บ่มีไผอยู่จักคน เพิ่นไปอันเลือกอันกระเบื้องบ้านเจ๊เย้า บ้านเจ๊เย้าเพิ่นนั่นสั่งนัดไปเลือกกระเบื้อง เลยพากันไปเบิดพี่น้องค่ะ ก็เลยสิเฮ็ดแนวกินสู่เพื่อนสาวกินมื้อนี้ ทอดปลาแห้งนี่ล่ะ แนวมันง่ายๆ กับทอดไข่ แต่แม่เพิ่นก็ต้มปลาไว้ให้อยู่ ของนิลุยน่ะ ก็โอ้กะปู อ๋อกะปูเพิ่นอ๋อไว้อยู่ ย้านบ่อิ่ม ก็เลยมาเฮ็ดเพิ่มนะคะ แต่ว่าแม่ต้อมโทรมาอยู่ ลูกสาวเพิ่นมาแล้วบ่ ว่าซั่น เพิ่นสิอันตำบักหุ่งกับอันปิ้งปลาสู่กิน ปลาลงลีหลายว่าซั่น เพิ่นว่า เลยว่าบ่ทันได้ออกมา สิกินซุมนี้ก่อนล่ะพี่น้อง ซุมนั้นก็สิกินตอนแลงพุ้นล่ะ คิดว่า ไผล่ะโทรมา ไผล่ะ ตกใจเบิด ว่าจั่งใดคะ กำลังทอดอยู่ค่ะ ซื้อของให้ซะก่อนเด้อค่ะ จั่งมา เพราะว่ามื้ออื่นมันสิไปแต่เช้า เพิ่นเฮ็ดยามมื้อเช้าเด้ โอเคค่ะ แม่ต้อมว่าปลาแห้งก็มีเด้อแม่ ตากใหม่ๆ ว่าซั่น ย้านลูกสาวบ่ได้กิน ทอดละค่ะ คุณแม่ขา
จะลงหม้อบ่
เออ ตอนไปลงแห้ง รู้สึกว่ามันเป็นที่ใหม่ๆ ก่อนสุก ปลาแห้งแม่ต้อมนี่กินกับข้าวแซ่บเด้ มันนัว มันจะเป็นนัวๆ นะคะ ปลาแห้งคุณยายต้อมมันจะนัวมากๆ นะคะ แม่ต้อมนี่เลาสิเฮ็ดกับข้าวนัว อันดับแรกญ้อนหยังเพราะว่า แกบ่มีบี แม่ต้อมตัดบีออกแล้วนะ
อืม
เป็นเนื้องอกในถุงน้ำดี บ้านหมอก็แนะนำว่า ตัดออกซะยาย ที่แรกมันว่ามันเป็นนิ่วพอตรวจคักๆแล้วนะแม่น่ะเลาเป็นนั่นเนื้องอกในถุงน้ำดี หมอก็เลยแนะนำว่าให้ตัดออกซะเพราะว่าแม่นบ่แม่นนิ่วกะ มันเป็นเนื้องอกพอมันใหญ่ขึ้นแล้วมันอัดถุงน้ำดี มันก็เฮ็ดให้ถุงน้ำดีรั่ว ก็สิเป็นอันตรายคือเก่าว่าซั้นหมอว่า เพิ่นก็เลยได้ตัดบานการคนที่บ่มี ดี คนที่บ่มีดีนะพี่น้อง มันจะมีข้อเสียตรงหนึ่งคือ การปรุงรสสิบ่รู้จักเค็ม
แค่รสเค็มบ่
ปากสิจางแม่น
อืม
ปากสิจางกว่าคนปกติ เท่าโตหมอว่า สมมุติว่าพอดีเลาสิเค็มเรา มันต้องจางเลาจั่งสิพอดีเรา
เป็นอีก step หนึ่ง <laughs> ก็ปลาก็เลยจะต้องนัวเพราะมันพอดีแล้วสำหรับแม่ต้อม
แต่ว่าบ่ปลาจั่งซี้เลาก็สิมักก็สิธรรมดาอยู่ก็สิบ่นี่ปานใดดอกแต่ว่า แนวกินที่ต้องซิมอะปลาเลาก็มักเลาก็รสมือเลาน่ะมันดีอยู่แล้ว รสมือแกน่ะมันดีอยู่แล้ว ความหมายน่ะ แต่ว่าอันใดที่ต้องซิมอะคือจั่งเฮ็ดอ่อมเฮ็ดต้มเฮ็ดแกงต้องซิมก่อนน่ะนะแบบนั้นจะเค็ม
<laughs>
ไข่เจียวก่อนพี่น้อง โทรมาเด้บางหันย้านลูกสาวบ่ได้กินน่ะ ปลาแห้งเด้อว่าซั้นเพิ่นว่า ใส่บักพริกพร้อมเดะใส่ลูกโดดพร้อมทอดไข่
อืม
ไผคุยถูกก็ อาจจะหูพา
มันจะได้มีสีสันไง ไข่เจียว
ที่จริงนิลุยก็ทำกับข้าวได้นะ แต่ว่าต้องมีคนเตรียมให้ เพราะว่าเดินเอานั้นเอานี้ไม่สะดวกไง แต่เวลานอนตื่นมานะก็คือคุณแม่ทำให้กิน รอแล้ว คุณแม่กับเจ๊หญิงเฮ็ดรอแล้วเรียบร้อย ก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อดอก แต่ถามว่าทำได้ไหมเราก็ทำได้แหละ ไปอยู่วัดข่อยก็เฮ็ดกับข้าวเป็นหลักเด้แต่ว่าต้องมีคนเตรียมให้ เพราะว่าเราเดินเหินไม่สะดวกเนาะ ขาเฮาย่างบ่สะดวกเฮากะ จะลำบากกว่าผู้อื่นเนี่ย กะคนเตรียมเพิ่นก็สิว่า จากที่เตรียมให้ไม่ต้องทำหรอก ทำเองนะขี้คร้านเตรียม แต่ก็ใช้ชีวิตได้ปกติพี่น้อง ถึงเราจะเป็นจั่งซี้อะ มันขึ้นอยู่กับใจเราล้วนๆนะ นิลุยอะหมอเป็นคนที่บอกว่าเราไม่สามารถที่จะเดินได้ตลอดชีวิต แต่ทำไมอะเรายังเดินได้เลย เพราะว่าใจเราสู้ค่ะ ใจสู้ก็ได้เบิดพี่น้องค่ะ ถ้าใจบ่สู้นะ จั่งบ่อันนี้ ใจสู้ได้เบิด อะไรมันก็ขึ้นอยู่ที่ใจนะคะ ใจใครหลายหัวพลิกยาก ชีวิตนี่ข้อยว่าข้อยสู้คักแล้วล่ะ แต่ก็บ่เคยยอมแพ้เพราะว่าเป็นคนที่สู้มาตั้งแต่เด็ก สู้แต่น้อยแล้ว เพราะว่าแต่น้อยก็ไปหาทำงานจากครอบครัวไป เพราะว่าเราอยากให้พี่สาวเรียนสูงๆ ไม่อยากให้แม่ลำบากมาก เราก็เลือกที่จะไปทำงานเนาะ มันก็เลยมีชีวิตที่สู้มาตั้งแต่น้อย เป็นมาเบิดแล้วล่ะ เป็นกะหรี่ก็เป็นมาเบิดแล้ว จริงนะ เคยทำงานแบบนั้นก็เคยไป แต่ว่ากะเราอาจจะบ่ประสบการณ์บ่หลายซื่อๆ แต่ก็เคยไปสัมผัสณงานตรงนั้นมาแล้ว
คนเราบางคนก็ไม่ได้มีทางเลือกเยอะขนาดนั้น
ประสบการณ์บ่หลายเพราะว่าแต่ก่อนบ่ทันได้กล้าเดะ
<chuckles>
ก็เลยบ่กล้าไปแขก
กันกล้าปานนี้เป็นมาดาม
เป็นมาดาม ไปตั้งแต่เป็นสาวกะเทยน้อยบริสุทธิ์เนาะ ฝรั่งมักว่าซั่นเด้อ เขาแบบว่ามีฝรั่งวิศวะมาชอบ เขาก็แบบเขาอยากเอาเราไปดูแลไปอะไรนะ แต่เราก็ตอนนั้นบ่ทันได้กล้าเนาะ ถ้าซื้อคู่มือนี่ห้อย บุญภาวาสนา สิบ่ได้อัน ได้กันได้ผัวฝรั่งสิได้ฝรั่งแคะ ทำกับข้าวให้เพื่อนสาวค่ะ แล้วเราก็จะไปทำแกะกระปูดองนะคะ ก็ตำแจ่วนะคะ พี่น้องค่ะ